ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่พัทยานะครับที่นี่คือพัทยาเหนือ
ครับผม
ครับและนี่คือพี่โจ้นะครับพี่โจ้มีตำแหน่งเป็น
ครับผม อ่าผมทำตำแหน่งของผู้จัดการ Art in Paradise
ผู้จัดการ Art in Paradise นะครับที่นี่แนวคิดนี้เริ่มต้นมาอย่างไงพี่โจ้
ครับ ผม ครับ แนวแนวเริ่มต้นของแนวคิดของที่นี่นะครับเริ่มมาจากคุณชินแจยุนนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์นี้นะครับเป็นชาวเกาหลีใต้ครับผม
ครับ เป็นชาวเกาหลี อือหือ
คือเขาเคยทำอยู่ที่เจจูนะครับจะมีพิพิธภัณฑ์คล้ายๆกัน
ครับ
นะฮะก็เลยมีแนวคิดที่จะเข้ามาทำที่เมืองไทยนะฮะก็เลยเลือกที่พัทยาเนี่ยเป็นที่แรกนะฮะ
ครับ ครับ
ก็จะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันมีนักท่องเที่ยวหลากหลายที่เข้ามาในพัทยานะฮะเพื่อจะได้โชว์ผลงานที่ที่ที่มีอยู่นะฮะ
ครับ ฮะ คือศิลปะทุกทุกอย่างเนี่ยคือวาดแบบสามมิติ
ครับ ครับผมจะมีการสื่อในทำนองของสามมิติ
สามมิตินะครับ
ครับผมให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับรูปภาพที่เราจัดเตรียมไว้นะครับ
ก็สนุกสนานกัน
ครับครับเพื่อ
เหมือนอย่างเช่นภาพที่อยู่ข้างหลัง
ใช่ครับผม
ฮะ ภาพอยู่ข้างหลังนี่คือภาพ
ครับอันนี้จะเป็นออกในแนวของเขาเรียกว่าสื่อของการเวลาที่มันหลุดกรอบออกมานะฮะหลุดกรอบมาแล้วให้เราในตัวเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมกับรูปภาพพวกนี้นะครับผมให้เกิดความสมจริงขึ้นมา
ครับ ครับ อ่ะอยากรู้ว่ามีส่วนร่วมยังไงพี่โจ้แสดงหน่อยอ่ะ
นะฮะ อ๋อเอาเลยไหมครับ <laughs> ครับผม
เอาเลยครับนี่ถ้าสมมติหลุดกรอบเอาหลุดยังไงพี่โจ้หลุดไง
<laughs> ครับผม กรอบตัวกรอบมันก็จะเป็นกรอบธรรมดาแต่ทีนี้ว่าไอ้ตัวกระดาษที่อยู่ในกรอบเนี่ยเวลาเราจะถ่ายภาพกับภาพพวกนี้นะฮะมันหลุดออกมาเสร็จปุ๊บเราจับตรงนี้นะฮะเราเหมือนกับว่าเราจะ
ครับ มันหลุดออกมา อ่า เหมือนเราจะดึงออกมา
กระกระชากกระดาษออกมาจากกรอบมัน
อ๋อ
นะฮะเราจับอย่างนี้นะครับ
อย่างนี้เลยนะฮะ
ครับอย่างนี้เลยครับผม
โอเคครับงั้นท่านผู้ชมครับอันนี้แค่เริ่มต้นนะข้างในนี้จะมีเยอะกว่านี้ครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในเลย
ครับ ครับผม ครับเชิญครับผม
ครับเชิญเลยครับ
<laughs> เอา อ่ามาแล้วครับพอดีเลย อันนี้มันจะเราใส่มงกุฎ
อืม
เหมือนนโปเลียนมอบมงกุฎให้เรา
โหนี่มาอีกห้องละ
ตรงนี้เกิดจากความตั้งใจ อันนี้เรื่องก็ว่าเกิดจากความตั้งใจของศิลปิน ไม่ใช่ว่ามาเที่ยวแล้วท่านเห็นต้นไม้แล้วท่านจะมา
อ๋อขอหวย
<laughs> ความตั้งใจของศิลปินเขา
ขอหวยขอหวย
อันนี้ก็จะเหมือนกับเราจะเดินเข้าไปด้านในมันจะมีกำแพง นะฮะกำแพงว่าเหมือนทะลุข้างในแล้วเรามองมาโซนเนี้ย
เออเหมือนทะลุเข้าไปในนี้
เหมือนกับเราเฮ้ยมันเป็น เป็นประตูของวัดที่จะเข้าไปอะไรพวกนี้จะเป็นมุม
อ๋อเป็นมุมแบบมุมลึกเข้าไป
ใช่มุมลึกเข้าไป
อืม
มันต้องมีตัวช่วยว่ามองผ่านเลนแล้วจะเกิดความรู้สึกที่ที่เสมือนจริง
อืม
นะหมายความว่าเราเป็นเขาเรียกว่าได้เป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งของรูปภาพ ตรงนั้นไป
อืม แต่มันถ่ายออกมาสวยนะ
ใช่ฮะจะถ่ายมาใช่ไหม
เออมันถ่ายมาสวย
อันนี้เหมือนจะเป็นเหมือนไกด์ไลน์
ว่าคุณจะถ่ายรูปอะไรยังไงอะไรยังไง
ใช่เพราะว่าบางทีเข้ามาในห้องนี้แล้วบางทีเห็นแล้วเฮ้ย จะทำยังไง จะมีต้นแบบยังไง
เออ
จะถ่ายรูปยังไงเราก็มีเบื้องต้นแนะนำอย่างนี้ก่อน
อ๋อ ก็มาดูพวกนี้
อ่าเหมือนแต่ละห้องเราจะมีไว้ให้ใช่
อ๋อนี่คือเป็น นี่คือเป็นตัวอย่าง
ใช่จะมีแต่ละภาพไว้ให้
อืม
อันนี้ก็เหมือนเข้าสู่อียิปต์แล้ว
เป็นพีระมิดไป
พีระมิด อันนี้ก็เป็น เหมือนกับว่า ชั้นใต้ดิน
ลงลึกลงข้างล่าง
ที่เข้าไปสู่กุสมบัติใช่แล้วเราอยู่เราอยู่มุมนี้เวลาถ่ายจะอยู่มุมนี้ นะครับ มุมนี้ยืนอย่างเงี้ยคนก็กลัวตกเนี่ยเฮ้ย
อ่า
เสร็จแล้วปุ๊บเดินมาเฮ้ย ปุ๊บมันก็จะเป็นมุมของมันอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อมันจะเป็นชั้นลึกเข้าไป
ตามขอบ ใช่เป็นลึกของการ
อ๋อมันจะเป็นใช่
เนี่ยจะเป็นมุมขอบ
เนี่ยมันจะเป็นมุมอืม
นะ มาที่นี่ก็เอาภาพพวกนี้ไปหลอกเพื่อนได้ว่าไปอียิปต์มาละ
เอาไปหยิบไปเลี้ยงอูฐมาละ
เลี้ยงอูฐมาละเนี่ย ปุ๊บ เราไปเที่ยวอียิปต์กันมา เดี๋ยวเตรียมเตรียมจะขึ้นอูฐแล้วนะอ้าว <laughs> พอมาที่นี่เสร็จปุ๊บ พรหมวิเศษ
อ้าวละสิเออ
มองฝั่งนี้มันก็จะมีเหลี่ยม มิติเป็นขาวดำ
อืม
เหมือนกับมันลอยได้
นี่เหมือนเราวิ่งเข้าไปเงี้ย
ถ้าวิ่งเข้าไปปุ๊บอ้อระวังนะอ่าจะเป็นอย่างนั้น ไอ้ตัวนี้ก็เหมือน เวลาเราเฮ้ย มันเป็นถ้ำสมบัติ
มาเจอ มาเจอสมบัติ
เฮ้ยหน่อยเว้ย เฮ้ย
ยก
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
หันมาอีกทีมาเจอ
ครับหยิบหยิบหยิบสมบัติให้หน่อยโอ้โหเนี่ย
หันมาเจอมัมมี่หันมาเจอมัมมี่
ฮะ อ้าวมัมมี่อะไรวะ
<laughs> หันมาเจอมัมมี่
มาเจอมัมมี่ก็อยู่ในโซนของเรียกว่า
อ๋อนี่จะเป็นไม้อะฮะ
เป็น บางช่วงเราก็เป็นไม้แล้วบางช่วงก็จะเป็นกำแพงเป็นเป็นปูนอะไรพวกนี้อย่างเงี้ย เอาทำเป็นปูน
อืม
เพราะบางตัวเราจะเสริมโครง อันนี้ก็เหมือนกับจำลองเขาเรียกว่า
สะพานแขวน
สะพาน <laughs> สะพาน ข้ามเหวลึกหุบเขา
มันก็น่าจะทำเป็นสะพานแขวนจริงนะให้มันร่วงลงไปหล่น ข้างล่างเอาเบาะรองรับ
นี่ไง ล้อล้อมรั้วไว้อย่างนี้ก็ยังมีคนลงไปเหยียบ
แตกไปแล้ว โอ้พระเจ้า
<laughs> อันนี้เป็นเวนิส
อ้าว กอนโดล่าแล้ว
อ่าตรงเนี้ยล่องเรือหารัก
โอ้
นี่เป็น ล่องเรือหารักจะอยู่มุมนี้
ครับท่านผู้ชมครับถ้าขึ้นมาบน
ครับ
Art in Paradise ในมุมนี้ในห้องนี้นะครับก็
ครับผมครับ
ต้องขอบอกนะครับว่าทุกอย่างที่นี่เนี่ยทำขึ้นมาเพื่อศิลปะ
ใช่ครับ
ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้
ครับ ครับเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงครับผม
นะครับแล้วก็ให้ความบันเทิงสนุกสนานของเราแต่มีสิ่งหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวบางคน
ครับ ใช่ครับ
ที่เข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เห็นว่าห้องนี้เป็นมุมอับมุมลับหน่อยที่มองไม่เห็นนะครับก็เลยมาแคะแกะเกาจนกระทั่งเกิดความเสียหายอย่างที่เห็นนี้
อ่าใช่ครับครับ ครับผม
นะครับนี่คือฝีมือนักท่องเที่ยว
ครับ <coughs> ครับผมอีกส่วนหนึ่งนะที่ว่าเป็นบางส่วน
ครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลย
ครับครับเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำไม่ควรจะมาแคะมา
นะครับ อ่ะ มาแกะมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับแต่อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นท่านใด
มาแกะอะไรพวกนี้ครับผมครับ คือครับ ครับ ครับผม
จะเป็นชาติไหนเราก็ไม่ทราบรู้แต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำก็เลยเตือนกันเอาไว้นะครับ
ครับผม ใช่ ครับผม ครับ ใช่ครับ
เรือหน้าแกะไหม
<laughs> ครับ ตรงนี้เรามาถึงห้องนี้แล้วก็เหมือนเป็นอของศาสนาพุทธ
ที่นี่คือเป็นไฮไลท์เลย
เป็นไฮไลท์ของงานนะครับผม
อืม ครับ
อย่างนี้ก็เป็นพุทธศาสนาเป็นรูปวาด
นี่ก็ทำเหมือนเป็นเรายืนอยู่บนโขดหินเป็นหน้าผา
ครับเรายืนบนโขดหินแล้วก็เหมือนกับว่าจะเข้ามาสักการะท่านเนี่ยต้องผ่าน
อ๋อ ต้องผ่านเข้ามา
ครับสระน้ำผ่านโขดหินเข้ามา
จนกว่าจะมาไหว้พระได้
ครับแล้วก็มาสักการะท่านตรงนี้ครับผม
อ๋อ
นะฮะ
แต่พอข้ามกลับนี่คือต้องกระโดดกัน
ปุ๊บ กระโดดเขาปุ๊บ
ต้องกระโดดกันต้องกระโดดกัน
นี่หน่อยแล้วโดดท่านอย่างนี้เลย ครับ
หลอกกันเล่น
พอกระโดด พอ
มาทางนี้ก็เป็นน้ำ
เป็นน้ำตก
เป็นน้ำตกนะฮะ
ใช่ เหมือนกับเราจะ
อันนี้เป็นน้ำตกแล้ว
ใช่
โอ้อันนี้ต้องลำบากหน่อยเนี่ยเพราะต้องข้ามไป
ครับ เรามาทางนี้ดีกว่า มาทางนี้
เอาไปทางโน้นดีกว่า
อ่ามันเหมือนกับว่าเราจะผ่านมาทางนี้ปุ๊บ
มาทางนี้อะฮะ
อ่า
เดี๋ยวพาผมหล่นเนี่ย
<coughs> อ่าเราก็ค่อยๆเดินนะฮะมันจะเป็นมุม
อ้าว อ๋อนี่ต้องมางี้ค่อยๆเดิน
ใช่แล้วมันจะเห็นวิวด้านใน
เดินเสร็จ
แล้วเหมือนก็จะเดินปุ๊บไปอย่างนี้เลย
อ๋อแล้วก็ไป ค่อยๆข้ามกันไป
ข้ามปุ๊บ
อ๋อค่อยข้ามกันไป
ครับก็ข้ามไป
ข้ามกันไป
<coughs> แล้วมันจะโอ๊ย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 อย่างนี้อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับค่อยเดินไปเพราะที่ของคนเราก่อนจะถึงสุดท้าย
โอ้
มันก็เฮ้ย
อ๋อมันต้องกระโดดไปอ๋อต้องกระโดดไป
อ่า มันเหมือนกับการว่าสุดท้ายแล้วนะอะไรพวกนี้
ครับต้องกระโดดไปอ่ะแหม
อึ๊บ อึ๊บมามันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมันจะได้อารมณ์
อ่า ส สรุปแล้วเราสองคนในอายุก็ร่วมร้อยแล้วนะ
<laughs> ครับผม
เออวันนี้ชักเป็นเด็กแล้ว
ชักเป็นเด็กแล้วเริ่มสนุกกับการได้มาถ่ายรูป
อืม ครับ นี่ส่วนด้านข้างนี่จะเป็นลูกช้าง
ครับ รูปช้าง
เป็นปราสาท
ใช่ครับ
อ๋อครับที่นี่คือไฮไลท์ของเอ่อ
จะเป็น
Art in Paradise
ครับผม Art in Paradise ครับ
นะครับใครที่แวะเวียนมาพัทยาก็
ครับ
อย่าลืมแวะมาที่ Art in Paradise พัทยาเหนือ
ครับ อยู่พัทยาเหนือสายสองซอยหนึ่ง
ฮะ สายสองซอยหนึ่ง
ครับเปิดทุกวันฮะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มนะ
ครับ ไม่จำเป็นต้องโทรมาจองล่วงหน้า
ครับไม่จำเป็นครับ
มาได้เลย
มาได้เลยนะครับ
ตั้งแต่สิบโมงเช้า
ครับก็คือเราเปิดเก้าโมงเช้า
เปิดเก้าโมงเลย
ครับเก้าโมงเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่ม
ครับ
นะครับให้ท่าน
แค่พา คนรู้ใจมา
ใช่
เอ่อสะพายกล้องมาหนึ่งตัว
สะพายกล้องหนึ่งตัว
แค่นั้นพอ
ครับแค่นั้นก็มีความสุขแล้วฮะ
หรือถ้าไม่มีกล้องจริงๆที่นี่ก็มีสตูดิโอถ่ายให้
ครับมีเจ้าหน้าที่
บริการให้นะครับ
บริการให้ครับผม
ครับและอย่าลืมนะครับมาหา
ครับ
พี่โจ้ใจดีอยู่ที่นี่ประจำครับ
ครับผม
Art in Paradise พัทยาเหนือ
ครับผม ครับ
นะครับ
ยินครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เล่นกับพี่โจ้สนุกมากขอบคุณคร
ครับ ครับผมผมครั
บั
บสวัสดีครับ
เราเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
ครับ